เคยได้ยินเรื่องผีที่น่ากลัวที่สุดที่คุณเคยได้ยินไหม เรื่องนี้มันหลอนจนขนหัวลุก หลายปีก่อน เจมส์และเพื่อนๆ อัลลัน ลินดอน และเซบาสเตียน ตัดสินใจไปพิสูจน์ความกล้าที่ Manila Film Center สถานที่ที่ร่ำลือกันว่าเฮี้ยนสุดๆ สร้างขึ้นตามคำสั่งของ ใครบางคนที่มีชื่อเสียงในอดีต เอาเป็นว่า ที่นี่มีประวัติที่ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ เพราะเคยเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงฆ่าชีวิตคนงานไปเป็นร้อย แค่คิดก็สยองแล้วใช่ไหมล่ะ วันที่พวกเขาไปเป็นวันที่ 17 พฤศจิกายน พวกเขาตั้งใจจะไปสำรวจโรงละครและล่าท้าผีกันให้เต็มที่ แต่ก่อนจะเข้าไปก็เจอเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเตือนว่าที่นี่มันมีอะไรแปลกๆบ่อยๆ เขาบอกว่าได้ยินเสียงคนคุยกัน แต่จับใจความไม่ได้ว่าพูดอะไรกัน แค่เสียงกระซิบที่ชวนขนลุก พอเข้าไปสำรวจข้างใน พวกเขาก็เจอห้องที่น่าขนลุกสุดๆ มีข้อความเขียนอยู่บนผนังเหมือนกำลังโทษใครบางคนว่าเป็นต้นเหตุของเรื่องเศร้าทั้งหมด เจมส์อยากรู้ว่าเสียงที่ระบบได้ยินคืออะไร เลยลองเอาหูแนบกำแพง แล้วก็ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือที่แผ่วเบา แถมยังเห็นผู้ชายเปื้อนเลือด ยืนอยู่ข้างประตู แต่เพื่อนของเขาไม่เห็นอะไรเลย เจมส์เริ่มไม่ไหวแล้ว ขนลุกซู่ เขาเลยตัดสินใจชวนลินดอนกลับ แต่อัลลันและเซบาสเตียนยังดื้อดึงจะอยู่ต่อ เรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เซบาสเตียนรีบวิ่งออกมาจากตึก พร้อมกับแบกอัลลันที่ปากมีเลือดไหลมา พวกเขารีบพาอัลลันส่งโรงพยาบาล และจนถึงทุกวันนี้เขาก็ยังรักษาตัวอยู่ที่นั่น เซบาสเตียนเล่าว่า หลังจากเจมส์กับลินดอนกลับไป อัลลันก็ล้มลงหมดสติ แล้วก็ลุกขึ้นมาพร้อมกับดวงตาสีแดงก่ำ เขาตะโกนว่าพวกแกจะต้องชดใช้ก่อนจะหมดสติไปอีกครั้ง เซบาสเตียนเลยแบกอัลลันออกมาจากตึก ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา พวกเขาก็ไม่เคยเฉียดเข้าไปใกล้ Manila Film Center อีกเลย เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า บางทีความอยากรู้อยากเห็น ก็อาจจะพาเราไปเจอเรื่องที่ไม่อยากเจอ แล้วคุณล่ะเคยเจอประสบการณ์หลอนๆแบบนี้บ้างไหม หรือว่าคุณกล้าพอที่จะไปพิสูจน์เรื่องเล่าเหล่านี้ด้วยตัวเอง